สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เป็นโปรแกรมควบคุมระบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับจะนำไปใช้ที่บริษัทบูมบูมเซรามิกดีไซน์นะครับ พัฒนาโปรแกรมโดย DS Automation Control System ครับ การใช้งานก็ง่ายมากนะครับ เริ่มจากปุ่ม Next ครับ ที่หน้าต่างนี้นะครับจะประกอบด้วยสองเมนูหลักด้วยกันคือการใช้งานแบบ manual และก็การใช้งานแบบ auto ที่ปุ่ม manual ครับ กดเข้าไปครับหนึ่งครั้ง ที่หน้าต่างนี้นะครับ จะเห็นว่าปุ่มซ้ายมือจะเป็น main switch ครับ การใช้งานต้องกด switch on ที่ตัวแท็บเล็กๆนะครับ แบ่งออกเป็น 4 อันนะครับ ก็เป็น Pneumatic 1 Pneumatic 2 3 4 ตามลำดับครับ เมื่อต้องการให้กระบอกสูบลมหรือกระบอกลมกระบอกสูบนะครับ ดันออกครับ ก็กดปุ่ม out ครับนะครับ ตัวไฟก็จะติดนะครับ หากต้องการเอากระบอกสูบกลับครับ ก็กด in นะครับ ก็จะติดด้านนี้ หากต้องการ reset ตัวนี้ก็ดับนะครับ ปุ่มอื่นทำงานเช่นกันนะครับ กระบอกสูบ 2 3 4 นะลองที่ 4 ครับ out in reset โอเคครับ previous กลับมาที่ปุ่ม main menu ครับ กดปุ่ม auto ครับ ที่ปุ่ม auto นะครับ ก็จะมีปุ่ม main switch เช่นกันนะครับ กด on การทำงานกดปุ่ม auto run ปุ่มเดียวครับ ที่เราตั้งค่าไว้ setting ค่าไว้ ตั้งแต่กระบอกสูบที่ 1ทำงาน กระบอกสูบที่ 2ทำงาน ที่ 3ทำงาน และก็ 4ทำงานตามลำดับครับ กดแค่ปุ่มเดียว ปุ่ม reset เอาไว้ทำงานเมื่อตอนที่ตัวเซนเซอร์เสียหรือต้องการหยุดเครื่องจักรหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็จะกด reset โปรแกรมนะครับ ส่วนตัวบนนะครับ ก็จะแสดงค่าของจำนวนผลผลิตที่ได้ในแต่ละวันหรือแต่ละเดือนแต่ละปีนะครับ ซึ่งหน้าต่างนี้ก็แสดงค่าของแต่ละวันนะครับในการทำงานครั้งแรกครับ ครั้งแรกนะครับ เข้าไป setting parameter ก่อนเสมอนะครับ ก็จะมีปุ่ม timer timer 1ถึง timer 10 ครับ เช่นเราต้องการให้ลูกสูบทำงานวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับจำนวนสมมติว่าต้องการ 2 ครั้งจุดกระบอกสูบที่ 2ทำงานที่ 3 ครั้ง แล้วก็ที่ 5ทำงาน 2 ครั้ง ส่วนเวลานะครับก็ต้องการให้หยุดที่ ทำงานทุก 1 วินาทีก็คือกด 10 ครับ ไปเรื่อยๆจนนี้ตามที่โปรแกรมไว้นะครับ ส่วน ค่าพวกนี้นะครับ ถูกนำค่าของ step การทำงานของ ตัว CNT 1-5 ลงมานะครับ ลงมาแสดงจำนวน loop นะครับ โอเคครับ กลับมาครับ กด next ครับ ก็อันนี้ก็แสดง จำนวนผลผลิตที่ได้แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี นะครับ การรีเซ็ตก็แต่ละวันก็ทำงานก็แค่กดเป็น0นะครับ ก็ ค่าก็จะหายส่วนแต่ละเดือนแต่ละปีควรจะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ในตัวเครื่องจักรในตัวของ PLC นะครับ กด next ครับ ที่หน้าต่างนี้นะครับก็จะแสดง ของ pneumatic ทั้ง 4 กระบอกสูบนะครับ ซึ่ง <coughs> ในโครงการนี้นะครับ มันมี pneumatic ทั้ง 4 ตัว แต่ว่ามันมี 5 step ด้วยกันนะครับ เช่น step แรกนะครับ step แรก pneumatic 1นะครับ ให้ทำงาน ปิดเปิดเพื่อนำวัตถุดิบลงมา กรณีนี้คือดินนะครับ ดิน เอาดินลงมาในโมลนะครับ ซึ่ง หลังจากดินลงมาในโมลแล้ว pneumatic ตัวที่2นะครับ ก็จะดันทำการเกลี่ยดินลงไปในโมลนะครับ จำนวนครั้งที่เราต้องการเซตค่า pneumatic ที่ 3 หมายความว่าหลังจากที่ดินลงมาในโมลเรียบร้อยแล้ว ตัวมอเตอร์ก็จะทำการเดินนะครับ เพื่อ กดหรืออัดดินให้แน่นนะครับ หลังจากนั้น pneumatic ที่ 4 นะครับ ก็จะทำการ ดันดิน ไม่ใช่ดันดินนะครับ ดันวัตถุที่เราอัดให้แน่นแล้วขึ้นมานะครับ หลังจากนั้น ย้อนกลับมา pneumatic ที่ 2 อีกครั้งหนึ่ง เมื่อ ดินที่เราอัดแน่นเรียบร้อยแล้วจะถูก ทำการดันออกไปจาก ต้นแบบหรือตัวเรียกว่าโมนั่นเองนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นการทำงานนะครับ ขอบคุณครับ